ไอ้ตัว ความอยากความดิ้นรนของเจ้าตัณหาไม่มี ไม่มีเลย มืดครอบหมดเลย เนี่ยตั้งว่าทำพระพุทธเจ้าทรงรื้อ สัตว์ขนสัตว์จึงว่านิยานินิยานิกังสเดหิตัง ขนสัตว์ออกจากกองทุกข์ เราให้พิจารณาเนืองๆท่านว่า อย่าประมาทนั่นฟังดูสิ มันก็ประมาทไม่ว่าท่านมาเราแม้มาบวชมันก็ประมาท นี่นี่แหละจิต ที่ด้วยอำนาจความโลภความโกรธความหลงเจ้าราคะตัณหาครอบงำมันว่าวงไหนๆมันจะครอบอยู่ตลอดเวลากล่อมไปเลย ถึงว่าเวลาให้พรเสร็จจะให้สาธุเวลาร้องเพลงเสียงดังข้ามห้าทวีป แค่สาธุเฉยๆก็ยังไม่อยากสาธุ สาธุด้วยน้ำใจด้วยนะไม่ใช่หยุดสาธุแต่ปาก สาธุด้วยใจเป็นกุศล อย่างนี้ก็มาสร้างเพียงแต่รับพรก็เอาบุญแล้ว นี่มาเฉยๆว่าก็ว่าเฉยๆกลัวมันจะเป็นอย่างนั้นมากกว่าไม่ว่าท่านมาเรา มันจึงช้าในการดำเนินจิตใจจึงไม่ ทะลุปุกป่งไม่มีความสงบร่มเย็นภายในตัว ประมาทนอนใจอยู่อย่างนั้น มาบวชก็ประมาท ยังไม่บวชก็ประมาทนี่ถ้าอำนาจตัวนี้ครอบงำนะ คือเจ้าอำนาจกิเลสตัณหานี้ครอบงำมันหักเพลินหักเล่นของมันไปไม่ได้คิดถึง คำสอนไม่ได้คิดถึงอะไรบวชแล้วกินไปอยู่ไปนอนไปเสร็จเลย หมดคุณค่าในการบวชแล้วก็อีกอย่าง และที่นี่การ ความเป็นอยู่อาศัยชาวบ้านเขานี่สินี่พูดถึงพวกนักบวช จะเอาอะไรที่เขาต้องการบุญตามกุศลเพื่ออยากได้ เพราะตัวเองก็ไม่ทำบำเพ็ญ อย่างน้อยก็ดำเนินไปตามกิจวัตรข้อวัตรปฏิบัติด้วยความตั้งอกตั้งใจเพราะเชื่อมั่น ไอ้ความเชื่อศรัทธาตัวนี้เนี่ยไม่มันไม่หยั่งลงถึงใจซะไม่หลั่งจงเป็นศรัทธาอันมั่นคง ไอ้ตัวนี้ล่ะถ้ามันเชื่อมั่นปุ๊บมันจะก้าวเดินทันทีตั้งแต่ศรัทธาสัมปทา เชื่อมั่นด้วยเหตุด้วยผลแล้วมันจะขวนขวายทันทีความเชื่อ ขนาดไหนก็เอานิยายไม่ได้ แต่ว่าเชิงจริงก็ไม่ใช่แต่ว่าไม่เชื่อก็ไม่เชิง พูดพอพอลำบาก เออถ้าพูดภาษาอีสานมาพ่อพ่อหมดแกงกระจาย แต่กินสุกก็ไม่ไม่ใช่ได้แต่ทำอะไรก็พอยังยุ่งยุ่งยาก เนี่ย ท่านจึงว่าพยายามสั่งสอนตัวเองทุกวันทุกวันเนืองๆพระก็สอนพวกเราก็สอนพวกเรา อยู่ในนี้เวลานี้ก็สอนกลับไปบ้านก็สอนเพราะความดีงามนี้เอาไว้ ในหัวใจหรือไปออกมาข้างนอกแสดงออกก็ไม่ล้าสมัยดีตลอดทั้งกายก็แสดงออกการช่วยเหลือเกื้อกูลการขยันหมั่นเพียรหาหน้าที่การงานที่เห็นว่าเป็นประโยชน์ ก็ดีตลอดไม่มีโทษอะไรเลย วาจาแสดงออกการ ปลุกเตือนหมู่เพื่อนการบอกบุญกุศลหมู่เพื่อนด้วยความหวังดีด้วยเจตนาที่ดีงามแม้เขาไม่ทำก็ไม่ได้เสียอกเสียใจพูด แต่ผู้มีบุญกุศลเป็นพี่เลี้ยงฉลาดนะไม่ใช่พูดสุ่มสี่สุ่มห้า คนสนใจหรือไม่สนใจก็รู้ นี่ผู้มีพี่เลี้ยงคือใจเป็นกุศลนี่เป็นอย่างนั้น ไม่ใช่เลย นี่เอาขอเจ้านี่ให้ จะลองอมอมจะกลืนได้ง่ายเด้ อ่านี่นั่นไปจะไปแข่งอย่าเก๊กเหมือนนะ อย่าเก๊กจะมาแข่งมันแต่เนี่ยจะไปแข่งอย่าเก๊กเก๊กจะมาแข่งมันแต่เนี่ย ไอ้ล็อกมันเลยก็ได้ เอาเงินอีก ต้องหาแล้วกัน เนี่ยพระบริจาคเนี่ยพอเข็มพอเข็มเนี่ยเนี่ยพอเข็มที่สร้างวัดเนี่ยถ้าไม่ทันทำศาลาหลังนี้ไม่เสร็จจะไม่ทำนาเนี่ยเป็นช่างให้ใส่ไม้แต่ก่อนถามดูก็เรื่อง ไล่ไปใส่นู่นในแต่จำที่แรกไอ้อยู่ตลาดไล่ไปใส่บ้านพ่อไหนั่น เออการทำเสนาสนะรักษาพระ อืมฉันหาอันหลายอันเลย เดี๋ยวดูหาก่อน มีหนึ่งออกไป หลายกันนี่ มันอยู่นี่ นี่มันแมนนี่นี่เอาเขาเขียนมา เออเดี๋ยวจะเอานี่ให้ก่อน อันนี้ไพ่ไออีก ว่า จะลองมึงสักก่อนมาเนี่ยยาคอยดีจริงๆเจ้าอมจะคืนเนี่ยอมอยู่หันหลักของยามันอ่ะแค่นี้พอแล้วไม่ต้องให้หลายของดีเออเนี่ย เจ้ามาขมอยู่แล้ว มันตกหัวเออ ไป โอ้ยคุณแค่เป็นคุณน้อยไอ้เขาเขาฉีดยาโอ้ยจึงไปเท่าใดเท่าใดพอเอานี่ไปให้เงียบเลยเนี่ย เนี่ยยาจึงบอกว่าทำสวนสมุนไพร เลยถามสร้างสร้างเลยผมเอ๊ะพอสร้างกับสร้างว่ามันมาก ตุกติมา อันนี้พอพูดนี่ก็เลย พอเห็นไอ้ก็เลยมาพูดเรื่องนี้ นั่นจะดูมันจะเปลี่ยนอากาศ นี่กำลังเริ่มมื้อเช้านี่ เบื่ออาหารด้วย <laughs> ฉันอาหารเลย เนี่ยที่เตือนกันเตือนกัน บุญกุศลนี้ ให้คิดคำนึงบ่อยๆให้ใคร่ครวญบ่อยๆไม่ใช่ของเล็กน้อยเป็นพี่เลี้ยงของใจให้ความสงบร่มเย็นนับแต่เริ่มต้นคิดขึ้นมาเรื่องความดีงามทุกอย่างหมดเลยแต่ทำไมจิตใจมันไปสนใจเรื่องอื่น ร้องเพลงเอ๋ย โลภมากเอ๋ยแล้วก็ดีดดิ้นเรื่องนั้นเรื่องนี้ สิ่งที่เป็นโทษขนเข้ามาขนเข้ามา ขนเข้ามาทับถมมันก็มืดมนอนธการมันจะไปมองเห็นที่เน้นทำได้ยังไงไม่ว่าท่านมาเรานะพูดความจริงให้ฟัง และเอาไปคิดได้ทุกคน นี่แหละจิตมันไม่เป็น ผู้มาภาวนาก็เอ๊ะไม่เห็นมันถึงไหนมาตีกาเอาแต่ตัวเองภาวนาวันหนึ่งมีสติกี่ครั้ง จิตอยู่กับความสงบเท่าไหร่กับพุทโธธัมโมสังโฆกับบุญกุศล มันอยู่เท่าไหร่ ทำท่าแต่ว่าพอจะภาวนากูภาวนาไม่ได้อะไรมีแต่มันเรียกแซงหน้าแซงหน้าแซงหน้า ไม่ว่าฝ่ายพระไม่ว่าฝ่ายเณร เพราะอำนาจตัวนี้มันแรงจริงๆท่านจึงว่าหนียากหนีออกจากโลกวัฏสงสารวัฏสงสารมีเที่ยวในภพน้อยภพใหญ่ ที่ถ้าเราเห็นด้วยตาเนื้อที่ท่านเล่าไว้ในพระไตรปิฎกแต่จำชื่อว่า นางอะไรไม่ได้แล้ว การร้องไห้ระหว่างคู่สามี ร้องไห้ถึงกันนี่ว่า น้ำมหาสมุทรยังน้อยไปหรอกนะ ดูสิ มันเกิดมาเท่าไหร่ดูน้ำมหาสมุทรยังน้อยไป ท่านว่ามันยังไม่สลดเลย เวลาให้ยังพอใจให้เวลาเศร้าโศกก็พอเศร้าโศกมีแต่เรื่องกวนจิตกวนใจมันก็ยังพอใจ เพราะความคิดถึงความอะไรอาวรณ์นั่นแหละอำนาจของสันมโสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาส มันมีอยู่ประจำของไม่ว่าท่านไม่ว่าเราไม่ว่าใครถ้ายังมีกิเลสตัวนี้มีอยู่ เหียดแห้งใจก็มีอยู่อย่างนั้นอันนี้มันไม่มีสาระอะไรก็น่าจะมาคิดมาอ่านมาไข้ควรมาตรีตรองควรชำระออก ก็ไม่ใช่ว่าจะมาปีนออกทีเดียวดังที่บอกไม่ใช่ว่าจะมาสกัดออกทีเดียวเหมือนสกัดไม้เหมือนเอาเขาระเบิดพังภูเขา อันนี้จะว่าแต่ระเบิดอย่าว่าอาวุธชนิดไหนในโลกนี้ว่านั้น จะมาลบ ความแก่ความเฒ่าความตายไม่ให้เป็นไปตามนั้นเชิญ เรียนมาจากด็อกเตอร์ไหนทวีปไหนมาวะ ไม่มีทาง และจะเอาอาวุธชนิดไม่มีทางมีแต่แพ้ลูกเดียวแพ้ลูกเดียว ผมยังบอก ให้พิจารณาให้รู้ความตามหลักความจริงที่พระองค์ทรงสอนไว้เกิดมาเป็นอย่างนี้นะสอนตัวเองอย่างนี้นะเกิดมาเป็นอย่างนี้นะแก่อย่างนี้นะแล้วก็กินอย่างนี้นะแล้วก็เดินอย่างนี้นะแล้วก็เที่ยวอย่างนี้นะ และที่นี่ก็คิดย้อนออกการไปอันหนึ่งแต่ละอย่างแต่ละอย่าง ก้าวไปที่จะทำ ดำเนินชีวิตนั่นเป็นโทษหรือเป็นคุณ ถ้าเป็นโทษก็รีบปัดออกปัดออก ปัดออกทันทีปัดออกทันที ถ้าอย่างนั้นจะตั้งเนื้อตั้งตัวไม่ได้จะไม่ยืนอยู่ในจุดแห่งความสุขไม่ได้จิตใจจะไม่ยืนอยู่ในหลักบุญหลักกุศลอันนั้นแหละถึงมาลุ่มลุ่มดอนดอนสูงสูงต่ำต่ำมีแต่พากันมาบ่น ว่าอันนี้ก็ทุกข์อันนี้ก็ไม่ร่ำรวยอันนั้นมันจะร่ำรวยได้ยังไงตั้งแต่ปรับชีวิตให้ขยันหมั่นเพียรมันก็ยังไม่เอาไหน ปรับให้รู้จักเก็บรู้จักใช้ให้สงวนหาสมบัติให้แสวงหาสมบัติมาและสงวนไว้ให้พอเหมาะพอดีมันก็ยังปรับไม่ได้ อันนี้เป็นฐานของการเดิน เที่ยวในวัฏสงสารหรือดำเนินชีวิตให้ถูกต้องดีงามพระพุทธเจ้าสอนไม่หมด ตรงไหนที่ศาสดาไม่สอนจึงจะมาแย้งสว่างคตธรรม จึงจะว่าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จะมาแย้งตรงไหน ก็สอนไม่หมดดีงามทุกอย่าง นี่ธรรมของพระพุทธเจ้าจึงว่าน่าอัศจรรย์ถ้าจิตมัน ถึงจุดอัศจรรย์ดีไม่ดีน้ำตาร่วงใครจะว่าร้องไห้ก็ไม่สนใจ ดูจะมาพลิกหมดกิเลสง่ายๆโอ้ยจะมาพูดง่ายๆดูหัวใจ กับที่มันเป็นอยู่ดิ้นอยู่ทั้งวันทั้งวันมันเอาออกยากหรือเอาออกง่ายเท่านี้ก็พิสูจน์ได้เลย จะมาเสกว่าหมดกิเลสจะมาเสกว่า ตัวเองเป็นอย่างโน้นเป็นอย่างนี้ กันดูอันนี้พิสูจน์ได้เลยไปเสกได้ไง อันนี้ ถ้าชำระไม่ได้แม้จะเสกตัวเองถึงขนาดไหนก็เสก มันก็ไม่เป็นไปตามความหวังยังปรารถนาปรารถนาเท่าไหร่ก็ปรารถนาเช่นปรารถนาอยากได้บุญแต่ไม่ทำบุญเอาเลย จนถึงวันตายก็แค่นั้นแหละ ปรารถนาด้วยบำเพ็ญตัวเองด้วย ให้เป็นไปด้วยความดีงามไม่มีโทษสิ่งนี้แปลว่าบำเพ็ญตนในทางที่ชอบ แล้วเป็นไปเพื่อความสุขความเจริญ ในชีวิตตัวเอง ชีวิตหนึ่งหนึ่งมีความสุขคือบุญกุศลนี้เท่านั้น อย่างอื่นยังมองไม่เห็น หนึ่งที่พูดให้ฟังเทียบเคียงออก คิดเพียงเรื่องความโกรธคิดเรื่องความรักคิดเรื่องความโศกคิดเรื่องความเหี่ยแห้งมันนั่นเป็นหลักธรรมชาติเป็นวงเป็นวงวงอะไรวัฏจักรซะเพราะฝ่ายต่ำเรียกว่าวงวัฏจักรไม่ใช่หลักธรรมจักรพระธรรมจักรก็เป็นกุศลหมุนเข้าไปในความดีล้วนๆล้วนๆนี่วงวัฏจักร แล้วก็หมุน เห็นเห็น ดอกบัวเป็นกงจักรเนี่ย โลกมันติดอยู่ตรงนี้ ไม่ได้คิดนี่อ่ะ เราตายกันหมดอย่าพากันประมาท มาในรับนี่ก็พูดให้ฟังตามกำลังสติปัญญาเท่าที่มีแค่ไหน เพื่อนำไปคิดไปปรับปรุงชีวิตหนึ่งหนึ่งต่างคนต่างปรับปรุง ในชีวิตแต่ละคนละคนให้เป็นฝ่ายบุญล้วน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 โอ้ยโลกนี้สุขโต แต่ว่าเมืองสวรรค์ก็ไม่ผิดไม่มีเรื่องแข่งแย่งกันไม่มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันก็ไม่มีสมบัตินี่โอ้ยถ้าไม่มีอันนี้นี่มันดูดดื่มในการหาสมบัติมันมั่นอกมั่นใจต่อกันแสวงหาไม่มีโทษมีภัยพออกพอใจนี้แต่สายทาง ล่าเริงบันเทิงในความดีงามทั้งหมดไม่ใช่ล่าเริงบันเทิงแบบร้องเพลงแบบเต้นเสื้อโก้ แบบเล่นดนตรีตีจนแหลกตีจนแหลกไม่มีอะไรเงินไม่มีอยู่ในกระเป๋าคุณสุดท้ายเสียเนี่ยเสียตัวเพราะว่านั่นเพราะคนลืมลืมเนื้อลืมตัวแต่ตามอำนาจกิเลสตัณหาที่มันบอกมันบอก มันไปอย่างนั้น พระพุทธเจ้าท่านยังสอนยังสอนว่า นี้เป็นธรรมะ ของศาสดาองค์ไหนจะ มาคิดมาปรุงเป็นหลักธรรมชาติมีอยู่ยกเว้นว่ายุคใดสมัยใดถ้าโลกไม่สนใจก็เหมือนไม่มี ถ้าโลกสนใจฟื้นขึ้นมาก็มีขึ้นมาปรากฏเหมือนในยุคปัจจุบันนี้ก็ยังมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์มีอยู่ ต่อสมัยนู้นก็มีพ่อแม่ครูอาจารย์มั่นประกาศสวากขาตธรรมซึ่งรู้บรรลุคุณธรรมออกมา นี่ผู้รู้จริงเห็นจริงก็มีอยู่ แต่ยุคต่อไปหรือต่อไปนี้มันหมดไม่มีความสนใจมีแต่สนใจเรื่องโลกเรื่องสงสารเรื่องร่ำเรื่องรวยเรื่อง อะไรมันก็กลืนไปกลืนไปโลกก็ร้อนขึ้นร้อนขึ้นมืดพอมืดก็เป็นไฟมาเลยกัน มีถึงมีศาสนาก็ไม่มีความหมายในคนประเภทนั้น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  หรือปัจจุบันนี้ถ้าไม่สนใจก็ไม่มีความหมายในประเทศนั้นนั้นนั้น เช่นแร่ต่างๆที่อยู่ในพื้นแผ่นดิน ของเรา ถ้าใครไม่สนใจนี่ หรือเขาไม่เอามาดัดแปลงแก้ไขให้มีคุณภาพคุณภาพเช่นทองคำทุกวันนี้มีราคาสูงนี่ คนก็สนใจทองคำมากขึ้นเป็นเพชรนิลจินดาอย่างนี้ มีอยู่นั่นแหละแต่ว่ายุคไหนอันนี้ไม่มีคุณค่าไม่มีอะไร ก็มีอยู่ แต่ไม่มีความหมาย พุทธศาสนาก็เช่นเดียวกัน อยู่ในหัวใจเรานี่แหละถ้าเราไม่มีความหมายหรือไม่มีความสนใจในข้อวัดปฏิบัติหรือชำระ อกุศลสิ่งฝ่ายชั่วออกจากหัวใจเราก็ไม่มีความหมายมีแต่อยู่นั่นแหละ แห้งแล้งอยู่ตลอดแห้งแล้งอยู่ตลอดจิตใจหาความสงบร่มเย็นไม่มี จึงมาทำสิ่งที่พูดนั้นนิยานิกังสุเรจิตังขนสัตว์ออกจากทุกข์จริงๆร้อยทั้งร้อยร้อยทั้งร้อยจะเดินตามนั้น ตั้งแต่สร้างบ้านสร้างเรือนก็พูดให้ฟังทุกอย่างเพราะเทศสูงไม่ได้ ตั้งแต่สตางค์ความร่ำรวยเก็บสมบัติไว้เพื่อเป็นแก่นสารสำหรับตัวเองก็ยังเก็บมาอยู่มีแต่ชุลุยชุลาย มีแต่ความ อยากดิ้นกดแก่นอันนี้ก็เอาอันนั้นก็เอา ลืมมองกระเป๋าตัวเองเสีย ผลสุดท้ายก็ตกเพราะความคิดตัวเองทุกข์เพราะความคิดตัวเองทุกข์เพราะความอยากตัวเองดิ้นรนบีบหัวใจตัวเองก็เพราะสิ่งเหล่านี้ ไม่รู้จักประมาณนั่น คำท่านก็สอนมาอย่างนั้น วันนี้พูดก่อนอะไรนะวันนี้พอทำวัด